สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาคาเฟ่ติดริมน้ำย่านตลาดน้อย บรรยากาศชิลสุดๆ ตัวตึกของคาเฟ่เนี่ยมีอายุกว่าร้อยปี นำกลับมา renovate ใหม่แต่ยังคงกลิ่นอายของความเก่าแก่ในยุคจีนโบราณ ที่สำคัญมีดนตรีสดเล่นให้ฟังเกือบทั้งวันอีกด้วย เราใช้เส้นทางเจริญกรุงนะ พอเจอแยกบางรักเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายขับตามถนนมาได้เลย จนเจอวงเวียนสี่แยกนะ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนทรงวาด แล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีค่ะ เข้าซอยภาณุรังสี ขับมาจนเกือบสุดจะเจอป้ายท่าน้ำภาณุรังสีนะ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเล็กๆตรงนี้นะคะ พอเจอแยกก็ให้เลี้ยวขวานะคะ ขับต่อมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จะเจอร้านคาเฟ่ฮงเซียงกงอยู่ทางขวามือเลย เรานำรถมาจอดในศาลเจ้าโจซือกงนะคะ จริงๆทางคาเฟ่แนะนำที่จอดรถไว้หลายที่เลย แล้วแต่ว่าสะดวกจะไปจอดที่ไหนนะคะ เรามาถึงประมาณก่อนเที่ยงนะคะ โชคดีที่พอยังมีที่จอดเหลืออยู่ ค่าบริการจอดรถของที่นี่นะคะ คิดชั่วโมงละ สามสิบ บาท ทางร้านให้ลูกค้าสั่งเครื่องดื่มที่เคาน์เตอร์ก่อนเข้าไปใช้บริการด้านในนะคะ เมนูมีทั้งกาแฟและน้ำหวานทั่วไปนะ อาหารทานเล่นก็มีรวมทั้งเค้กของหวานต่างๆ ราคาเครื่องดื่ม หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปต่อแก้วนะ ก็ตามสถานที่เนาะ มีขายเบียร์นอกด้วย แช่เย็นๆกันเลย สำรวจภายในร้านกันค่ะ จะบอกว่าว้าวสุดอะ เหมือนย้อนยุคมาอีกโลกเลย ดนตรีสดก็ร้องดีไปอีก ฟินมากๆ วันนี้อากาศเป็นใจมากๆ เรามาวันที่กรุงเทพเจออากาศเย็นพอดีนะ ทั้งๆที่เป็นเดือนเมษายน โอ้โห บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆค่ะ ริมแม่น้ำแบบนี้มีลมพัดอ่อนๆ นั่งได้ทั้งวัน
I fall behind. The second hand unwinds.
Time after time. If you thought I would got you, I will be waiting.
โต๊ะที่นั่งมีเยอะพอสมควรนะคะ ทั้งโซน indoor และ outdoor เรามานั่งโซนติดริมน้ำเลยค่ะ ฟังเพลงเพลินมาก
How wonderful life. Why you in my world, every single life one more time, girl. I hope you don't mind, hope you don't mind. Gonna put down in words how wonderful.
ใครอยากมาเที่ยวคาเฟ่ริมน้ำกลางกรุงมีดนตรีสด แนะนำที่นี่เลยค่ะ เราติดใจบรรยากาศมากๆ ต้องได้กลับไปแน่ๆ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ